มาตอบคำถามนี้กันนะคะ ไส้กรองของท่อไอเสียรถยนต์เนี่ยภาษาสากลก็จะเรียกกันว่า catalytic converter นะคะ ซึ่ง catalytic converter เนี่ยจะต้องมีอยู่ในรถเกือบจะทุกรุ่นทุกประเภทนะคะ เพราะว่ากฎหมายเขาได้มีกำหนดให้ไว้นะคะ ส่วนการทำงานของไส้กรองตัวนี้นะคะ ก็คือว่าเมื่อเราสตาร์ทเครื่องยนต์ปุ๊บเครื่องยนต์ก็จะปล่อยควันเสียไอเสียความร้อนผ่านมาทางไส้กรองตัวนี้หรือเราจะเรียกว่าปล่อยมลพิษผ่านมาทางไส้กรองตัวนี้ก็ได้นะคะ แล้วไส้กรองตัวนี้เขาก็มีหน้าที่ดักจับลดกรองควันเสียไอเสียที่เครื่องยนต์เขาได้ปล่อยผ่านมาทางตัวนี้นะคะ เพื่อให้ปริมาณของควันเสียไอเสียได้มีปริมาณลดน้อยลดน้อยลงนะคะ เพื่อจะเป็นมิตรเป็นสิ่งที่ดีกับสิ่งแวดล้อมนะคะ อันนี้ก็คือการทำงานของเขานะ ฉะนั้นแล้วถ้าท่อไอเสียไส้กรองตัวนี้ไม่แตกไม่หักไม่คลอนเราอย่าไปตัดเขาทิ้งนะคะ ย้ำเราอย่าไปตัดเขาทิ้งนะ กราบขอบพระคุณนะคะ